ว่าในอดีตนั้นทางด้านของคุณชาญเนี่ยถูกปปช.ส่งฟ้องแล้วเรื่องของการทุจริตในหน้าที่เนี่ยยังไม่มีคำตัดสินออกมานะฮะแล้วก็มาจนถึงวาระของการเลือกนายกอบจ.คนใหม่แล้วก็ได้คนเดิมคนที่เคยมีปัญหาทุจริตต่อหน้าที่นะฮะ
ผมว่าวันนี้คุณชาญต้องพูดบ้างแล้วล่ะ
ต้องพูดนะฮะ
ต้องพูดบ้างแล้วล่ะว่าตัวคุณชาญเนี่ยคิดเห็นยังไง
ต้องพูด
กับความเห็น มันก็คนเดิม ตำแหน่งเดิมใช่ไหมเพียงแต่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่
เลือกได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เลยวนลูปกลับมาที่เดิม อย่างไม่น่าเชื่อฮะเรื่องแบบนี้ ในขณะเดียวกันวันนี้คงจะมีความ คืบหน้าระดับหนึ่งจากว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานีนะครับคุณชาญพวงเพ็ชร์หลังจากชนะบิ๊กแจ๊สมาแล้วแล้วก็มีทนายความท่านหนึ่ง ไปโพสต์นะฮะว่าจะปฏิบัติหน้าที่ได้หรือเปล่าเพราะว่าในอดีตนั้นทางด้านของคุณชาญเนี่ยถูกปปช.ส่งฟ้องแล้วก็ศาลก็มีคำสั่งให้หลุดจากตำแหน่งหน้าที่ไปก่อนนะครับแล้วเรื่องของการทุจริต ในหน้าที่เนี่ยยังไม่มีคำตัดสินออกมานะฮะแล้วก็มาจนถึงวาระของการเลือกนายกอบจ.คนใหม่แล้วก็ได้คนเดิมคนที่เคยมีปัญหาทุจริตต่อหน้าที่นะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นที่มีรายงานข่าวนะครับว่า ทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ทำหนังสือชี้แจงไปให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทราบ เรื่องการเข้าสมัครนะครับลงเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีและการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของนายชาญพวงเพ็ชร์หลังการเลือกตั้งรู้ผลแล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวนะฮะ ประเด็นแรกก็คือคุณชาญพวงเพ็ชร์ถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดคดีทุจริตนะฮะ ศาลประทับรับฟ้อง ทำไมยังสมัครเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีนะครับทางกรม ได้ระบุว่าการที่นายชาญถูกศาลอาญาประทับฟ้องคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลคดียังไม่ถึงที่สุดและไม่ได้ถูกคุมขังโดยหมายศาลนะครับไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งดังนั้นคุณชาญ ยังไม่มีลักษณะต้องห้ามและยังสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีได้ตามพรบอบจ. 2540 มาตรา 35/1 ประกอบพรบการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับ ประเด็นที่2ทำไมนายชาญ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ปทุมธานีแม้ต่างกรรมต่างวาระ ทาง ทางกรมได้ ชี้แจงนะครับว่าการที่นายชาญกระทำความผิดเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีในวาระก่อนและศาลอาญาประทับฟ้องนายชาญเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ตามแม้ต่อมาเมื่อนายชาญได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีในอีกวาระหนึ่งนายชาญก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติปปช.พ.ศ. 2561 นะครับมาตรา 81 และมาตรา 93 เทียบเคียงความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา จากข้อมูลทั้งหมดชี้ให้เห็นว่าแม้นายชาญพวงเพชรจะเอาชนะการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีสมัยนี้ได้แต่ก็อาจจะต้องนะฮะหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเข้ารับตำแหน่งตามเงื่อนไขทางกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวพอเข้ารับตำแหน่งปุ๊บต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีฮะ เข้ารับตำแหน่งก่อนนะฮะ
ต้องเข้ารับตำแหน่งก่อน
และต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ตามกฎหมายเลยแหละนะครับอันนี้เป็นความเห็นตามรายงานข่าวนะฮะเป็นความเห็นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาส่งเรื่องนี้ให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดูฮะ จะเป็นไปตามนี้หรือไม่เดี๋ยวติดตามดูท่านผู้ชมฮะ
ผมว่าวันนี้คุณชาญต้องพูดบ้างแล้วล่ะ
ต้องพูดฮะ
ต้องพูดบ้างแล้วล่ะว่าตัวคุณชาญเนี่ยคิดเห็นยังไง
ต้องพูด
กับ ความเห็นจากหลายๆส่วนที่มองว่ามันก็คนเดิม ตำแหน่งเดิมใช่ไหมเพียงแต่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลือกได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ เพราะว่าคดีนั้นความผิดนั้นเนี่ยยังศาลยังไม่ตัดสินไง
นั่นแหละดิ
ยังไม่รู้คุณผิดหรือถูกไง
ใช่
ตรงนี้แหละมันก็เลยวนลูปกลับมาที่เดิม อย่างไม่น่าเชื่อฮะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะฮะ
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับก็ ใน Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร เขาเปิดเผยนะฮะว่า กรณีที่ว่าที่ร้อยตรีธนวัฒน์หรือว่าครูทิวเนี่ยพูดง่ายๆเป็นครูพวก3นิ้วนะฮะ สมาชิกพรรคก้าวไกลด้วย ฟ้องปิดปากผู้ปกครองและประชาชนเนื่องจากได้คอมเมนต์ ไม่ต้องการให้ครูทิวนำหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีมาเป็นแนวในการสอนกับเด็กนักเรียน นะฮะคือผู้ปกครองเขาก็ไปคอมเมนต์อะไรกันแล้วครูทิวคนนี้ก็ฟ้องบรรดาผู้ปกครองที่เข้าไปคอมเมนต์ ศาลอาญาพระโขนงตัดสินยกฟ้องยกฟ้อง13รายรวด เนื่องจากไม่มีถ้อยคำดูหมิ่นครูทิวแต่อย่างใดและเป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริต ถือเป็นชัยชนะของประชาชนที่โดนครู3นิ้วทำนิติสงครามใช้กฎหมายฟ้องปิดปากประชาชน อย่างแท้ทรู <laughs> ใช้กฎหมายฟ้องปิดปากประชาชนนี่นะฮะ แล้วเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็ใช้ภาษาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับที่ฮาก็คืออีกคดีจะเอาเด็กนักศึกษาปีหนึ่งมาเป็นพยานว่าทั้ง13คนคอมเมนต์คนทั่วไปอ่านแล้วเข้าใจว่าด่าทิว ศาลบอกเอามาทำไมเป็นผู้เชี่ยวชาญเหรอแล้วศาลก็บอกเด็กไปว่าไปอ่านเรื่องพยานมานะ ก่อนจะมาขึ้นศาลว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไร นี่นะฮะคือ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็แปลเป็นภาษาง่ายๆให้เข้าใจนะ คนก็มาแสดงความเห็นกันเยอะนะส่วนใหญ่ต่างสนับสนุนให้ผู้ปกครองฟ้องกลับ บางส่วนเห็นว่านี่เป็นการใช้นิติสงครามซะเอง เป็นห่วงอนาคตของเด็กที่มีครูแบบนี้ นี่นะฮะหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีก็เขียนโดย ณัฐพลใจจริงนะฮะอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นะฮะ แล้วก็
เมคเรื่องขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ก็ถูกอาจารย์ชัยยันชัยพร
ใช่จับผิด
ตรวจสอบ เนื้อหามีการบิดเบือนข้อเท็จจริง ทำให้มีความเข้าใจผิดและเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะแต่ครูคนนี้นายคนนี้ธนวัฒน์สุวรรณปาน ครูสอนวิชาสังคมโรงเรียนราชดำริ ก็ยังเอาหนังสือเล่มนี้ไปสอนเด็กๆ
โอ้โห ดูสิฮะ เลวร้ายไหมฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วพอพ่อแม่ผู้ปกครองเขาประท้วงไม่เอา หนังสือเล่มนี้มาสอนลูกเขาไม่เอา
ใช่
ไปฟ้องพ่อแม่ผู้ปกครอง ดูสิฮะ
ใช่
โอ้โห
เหมือนฟ้องปิดปากเขา
ไปฟ้องเขา หนังสือมันเป็นหนังสือจอมปลอมอ้างอิงในสิ่งที่บางกอกโพสต์ไม่เคยนำเสนอ และไปอุปโลกอ้างอิงเฉยเลยว่าปีพศนี้ปีพศนั้นนึกว่าจะไม่มีคนไปสืบค้นไง
ใช่
แต่ว่าโลกนี้มันยังมีอาจารย์ชัยยันไง อาจารย์ชัยยันนี่ก็เหลือเกินนะโอ้โห
<laughs> โอ้โห
มันอ้างอิงไปถึงปีพศนู้นเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะ ว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่มีอยู่จริงบางกอกโพสต์ไม่เคยนำเสนอ คนแบบนี้ยังเป็นครูบาอาจารย์อยู่คิดดูท่านผู้ชมฮะ ดูสิฮะ ทำวิทยานิพนธ์จอมปลอมออกหนังสือจอมปลอมอ่ะ ไม่มีอยู่จริงอ่ะ และยังจะมีหน้าเอาหนังสือเล่มนี้ไปสอนเด็กเลยฮะ โอ้โห เหลือเชื่อ ก่อนจะเบรกนี้ท่านผู้ชมฮะก่อนจะปิดเบรกเดี๋ยวฟังเสียงของบิ๊กต่อหน่อยเผื่อคนคิดถึงนะฮะท่านผบ.ตร.นะฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ความคืบหน้าที่มีคนร้ายไปก่อเหตุคาร์บอมนะครับอยู่ที่ทางบันนังสตานะครับ
ครับ เมื่อวันก่อนนะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตนะฮะอยู่ที่หน้าแฟลตตำรวจ นะฮะหน้าแฟลตตำรวจ แล้วก็เป็นระเบิดแสวงเครื่องนะฮะ แล้วก็มีคนเสียชีวิตเป็นคุณครูนะ
ใช่
โชคร้ายมาก
ใช่
กำลังแบบผ่านพอดี
ผ่านพอดีเลย
จังหวะนั้นพอดีเลยนะคนบาดเจ็บอีก30กว่าคนนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะฮะ
พื้นที่แต่ละพื้นที่ทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้ววันนั้นเป็นวันที่มี VIP มาด้วย นะครับ แล้วก็รถที่มาก่อเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นรถของหน่วยราชการหน่วยราชการหนึ่ง มันก็เลยเกิดช่องว่าง แต่ตอนนี้เราก็ไปในแนวทางการสืบสวนเนี่ยไปได้เยอะแล้วนะครับ ในสายสอบสวนก็สอบไป คิดว่า อีกไม่นานก็น่าจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดที่ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีแผนเราทำตามแผนทั้งหมดนะครับ แต่มันมีช่องว่างที่เขาเห็น ก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุแต่นี้พื้นที่แต่ละพื้นที่ทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ก็
วันที่มี VIP มาด้วย
ทางด้านบิ๊กต่อบอกนะว่าพอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะฮะ
อืมอืม
รู้ตัวกลุ่มวาง คาร์บอมคราวนี้แล้ว นะฮะ นี่ครับ ก็ตามข่าวที่เราทราบมาใช่ไหมว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้ ควบคุมตัวนะครับควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้ช่วยช่างโยธาอบต.ทานโตอยู่ในอบต.ทานโตด้วยนะฮะ
อืม
ถูกควบคุมตัวนะครับแล้วก็คนเนี้ย ผู้ช่วยช่างโยธาเนี่ยให้การพาดพิงไปถึงอีกคนหนึ่งนะครับคนคนนี้โทรศัพท์มาหาผู้ช่วยช่างโยธาถามหากุญแจรถ คันที่คาร์บอม นะฮะและเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากที่ทำการอบต.ทานโตนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัวคนนี้มาอีกคนหนึ่งนะฮะสรุปแล้วมีการควบคุมตัวนะครับ ผู้ต้องสงสัย2คน นะครับ ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย2คนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ อยู่ในอบต.ทานโต นะฮะท่านผู้ชมฮะ2คนนะฮะซึ่งเกี่ยวเนื่องด้วยแน่นอนเนื่องจากว่าภาพนี้แหละฮะ กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ ลงจากรถ แล้วก็ไป10 นาทีแล้วก็บึ้ม
อ่า
เนี่ยกล้องวงจรปิดก็แกะรอยไปเรื่อยๆจนไปควบคุมตัวได้นะฮะ
สองคนนี้เลย
บิ๊กต่อจึงบอกว่ารู้ตัว
อืมอืม
กลุ่มคนที่วางบึ้มคาร์บอมนี้แล้วฮะ
พื้นที่แต่ละพื้นที่ทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เราก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ